เรียกว่าเป็นประเด็นที่เดือดข้ามคืนสุดๆค่ะตอนนี้สำหรับศึกแป้นพิมพ์กลางโซเชียลระหว่างพระเอกหนุ่มอาร์ตพศุตม์กับอดีตนักร้องค่าย RS อย่างอั้มอิราวัตที่ฟาดกันไปมาแบบไม่มีใครยอมใครกันเลยทีเดียวค่ะโดยจุดเริ่มต้นจากที่อ้ำได้ออกมาโพสต์เหน็บแรงถึงพระเอกกล้ามโตท่านหนึ่งเคยพึ่งพาบุญบารมีผู้ใหญ่ท่านหนึ่งเข้าวงการแต่พอผู้ใหญ่ท่านนี้ลำบากกลับไม่ช่วยเหลือและจะบอกว่าคนเนรคุณไม่มีวันเจริญท่ามกลางชาวเน็ตต่างคาดเดาไปต่างๆนานาว่าเป็นใครกันนะจนกระทั่งหนุ่มอาร์ตได้ออกมาฟาดกลับโดยการแชร์โพสต์ดังกล่าวและเขียนข้อความไว้ว่ามึงพูดมาเลยว่ากูไม่ฟ้องด้วยกล้าเปล่าแล้วเอาหลักฐานมายันทั้งนี้ยังได้ท้าให้ไปออกรายการโหนกระแสที่พี่หนุ่มกรรชัยเป็นพิธีกรอีกด้วยค่ะล่าสุดในเที่ยงวันเหตุการณ์นะคะทางด้านหนุ่มกรรชัยค่ะก็ได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ว่าเอาตรงๆผมก็รู้จักทั้งสองฝั่งนะพี่รู้จักทั้งสองฝั่งเลยหันไปบอกดร.หมวยไม่รู้จะยังไงเหมือนกันซึ่งดร.หมวยนะคะก็บอกว่ารอฟังพี่หนุ่มเล่าอยู่ซึ่งพี่หนุ่มก็ตอบกลับไปว่าไม่ต้องรอตามดูในโซเชียลมีเต็มเลยเดี๋ยวต้องตามดูว่าคู่นี้จะไปลงเอยตรงไหน
ช้าก่อนช็อปสินค้ารับส่วนลด 30%สูงสุดถึง 2,000 บาท กับ YouTube Shopping X Shopee เพียงแค่ช็อปผ่าน YouTube Products Tab ที่ขึ้นอยู่ซ้ายล่างของทุกคน
YouTube
1 คน 1 สิทธิ์ต่อวัน แต่ช็อปได้ทุกวันตลอดแคมเปญตั้งแต่วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 68 เท่านั้น